สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเซลแคทสนุกคาร์เนาะ เซลแคทคนเก่าคนเดิมนะคะ เซลแคทเสียงอีสานเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเอาใจพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถแคปสวยๆนะคะ เป็น Nissan Navara ทั้งสองโตเลยนะคะ เจ้าสีขาวมุกกับเจ้าสีดำเด้อค่ะ เอามาเบิ่งราคาเจ้าสีดำกันก่อนนะเลยนะคะเนาะ เป็น Nissan Navara 2.5E นะคะ สวยๆแบบนี้เด้อ ราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถปี 19 ไมล์อยู่ที่ 35,000 เท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้ไมล์ 35,000 สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ต่อมานะคะ เฮาก็มาเบิ่งเจ้าตัวสีขาวกันเนาะค่ะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่งามๆแบบนี้เลยนะคะ นาวาร่า 2.5 สปอร์ต สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถปี 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ หน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้รถปี 18 ไมล์อยู่ที่ 34,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารถสองคันนี้นะคะ มีปี 18 กับปี 19 เจ้ามาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ไมล์อยู่ที่ 34,000 35,000 เท่านั้นเองนะคะ หลักหมื่นเลยนะคะ ไมล์ของน้องหลักหมื่นนะคะ ผู้ใดกำลังมองหาเนาะ มาหาแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์หล่มเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เข้าเรื่องเลยนะคะ มื้อนี้เนาะ ก็สิพามาเบิ่งเจ้าตัวดำกันก่อนเลยนะคะ เป็น Nissan Navara 2.5E สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถปี 19 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งค่ะ โลโก้นิสสันนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน กระจังหน้านะคะก็เป็นกระจังโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้า บ่หักบ่งอบ่คดเด้อค่ะ ใหม่ๆแบบนี้เลย เงากริบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เจ้ามาเบิ่งบัดนี้ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เงากริบเลย บ่มีคราบเหลืองเนาะค่ะ บ่แตกบ่หักเด้อจ้ะ เฮามาเบิ่งนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ บ่มีไฟตัดหมอกมาเด้อค่ะ แต่ว่ามีเบ้าไฟมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มเติมเองได้เลยนะคะ มาสีเดิมสีแท้นะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาเบิ่งนะคะ เป็นล้อแม็กเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ได้เป็นยาง เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้าเนาะ เป็นแม็กขอบ 18 เนาะ เบิ่งค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ยางปี 19 เด้อค่ะเด้อ ได้แม็กเท่ๆหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ มาเบิ่งซุ้มล้อนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซุ้มล้อหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเฮาเบิ่งเนาะ หัวน็อตนะคะก็บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นเด้อค่ะเด้อ ต่อมานะคะ เจ้าตัวนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะคะนี่ บ่โฟกัสเลยนะคะบ่ทำงานซอยเซลเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่แก้มน้องเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะ เป็นกระจกโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ เงาๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นฮอดรูปเซลล์นะคะเบิ่งค่ะ สวยๆเลย มาเบิ่งบัดนี้ค่ะ ได้เป็นเบ้าจับประตูโครเมียมแท้จากโรงงานเด้อค่ะเนาะ ก็สิบ่โฟกัสแต่ว่าก็ต้องขออภัยเนาะค่ะลูกค้าเนาะ นี่ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเนาะค่ะ แล้วก็เฮามาเบิ่งด้านในกันเลยนะคะ มาเบิ่งเบาะด้านในกันเลยนะคะ เป็นเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า งามแฮง นี่เบาะบ่มีคราบเหลืองบ่บอบช้ำนะคะเบาะเดิมแท้เลยสวยๆนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะ ตรงนี้นะคะกะเปิดเก็บของเก็บเอกสารได้นะคะใหม่ๆงามๆแบบนี้เลย มีแนววางแก้วสองแก้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าเนาะขออนุญาตขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้นิสสันเด้อค่ะนี่โลโก้นิสสันพวงมาลัยเดิมนะคะ มาเบิ่งโตคอนโซลนะคะลูกค้าเนาะ โตคอนโซลนะคะกะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเนาะ บ่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้า เฮามาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งเลขไมล์บัดนี้ เจ้ามาเบิ่ง นี่ค่ะเลขไมล์อยู่ที่35,000เท่านั้นนะคะ เจ้าสีดำนี่35,000นะคะ เรือนไมล์สวยๆนะคะ ไมล์แท้นะคะบ่มีกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ เจ้ามาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งคอนโซลกลางเนาะค่ะ เป็นลูกเล่นแบบนี้เลย ฟังวิทยุได้นะคะ FM AM นะคะ นี่เลย จัดไปเลยนะคะ ได้เป็นแอร์บิดนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์บิดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่มแอร์ปิดแอร์นี่ อยากเย็นแฮงก็เปิดเข้าไปเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ เบิ่งค่ะสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเด้อค่ะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่ากล้องมองบ่เห็นเนาะค่ะ มาเบิ่งรถจริงได้เด้อค่ะ แล้วก็นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดานะคะ หัวเกียร์เงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์6สปีดเด้อค่ะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย เบิ่งพรมรองเท้าเนาะค่ะ พรมรองเท้านะคะ สีแดงจั่งซี้เลยนะคะ สวยๆ เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ลูกค้าซื้อไปบ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเติมแล้วแหม ซื้อไปแบบคุ้มๆ เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 19 ไมล์แค่ 30,000 กว่านะคะ ต่อมานะคะ เฮาก็มาเบิ่งแผงประตูเนาะค่ะ แผงประตูนะคะ เบิ่งค่ะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ เบิ่ง ดีไซน์เพิ่นสวยแฮงอีหลีค่ะ นี่มีแนววางแก้วน้ำ ช่องทุกอย่างสวยๆ นะคะ เงาๆ งามๆ เลย มาเบิ่งค่ะ หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างประตูนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ เจ้ามาเบิ่งนะคะ สีดำเงาๆ งามๆ แบบนี้เลย ส่องนี่เห็นฮอดเซลล์นะคะ มา ต่อมานะคะ แคทกะสิพาไปเบิ่งในแคปเนาะค่ะ แคปเปิดได้เด้อค่ะ ลูกค้าเนาะ แคปเปิดได้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งสักครู่นะคะ นี่เลย สวยๆ นะคะ เบิ่งค่ะ ผนังตรงแคป งามๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ บ่มีฮอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าเนาะ บ่มีคราบเหลืองเลย ตรงโครงสร้างเนาะค่ะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ ก็บ่มีการแกะการไขใดๆ ทั้งสิ้นเด้อ เจ้ามาเบิ่งหลังแคปบัดนี้ เบิ่งค่ะ ใหม่บ่ใหม่เนาะ ยังมีถุงพลาสติกหุ้มไว้อยู่เลยนะคะ เฮารับประกันแน่นอนว่ารถคุณภาพเกรด A รถงามๆ แบบนี้นะคะ เจ้าเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกยังหุ้มไว้อยู่เนาะ บ่นะคะ ก็สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มีช่องแอร์ข้างหลังพร้อมนะคะ ลูกค้าสวยๆ เลย สีดำ มึง อ้อ มีพรมรองเท้านี่ สวยๆ เลย แนววางเท้านี่เนาะ สีแดงสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะ แคทก็แนะนำเลยนะคะ มองหารถแคปเนาะ แคทก็แนะนำเชียร์เลยนะคะ เชียร์เจ้า Nissan Navara 2.5e ราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 19 สวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะ ล้อสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ทรงเท่ๆ เลย เบิ่งค่ะ ซุ้มล้อนะคะ บ่มีหัวน็อตนี่ บ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ เอาอีหลีนะคะ มาเบิ่งรถเลย เอาอีหลีก็อยากให้ลูกค้ามาเบิ่งรถหรือมาหาเซลล์เนาะ มาเบิ่งเซลล์ว่าเซลล์ขี้ตั๋วบ่เนาะ เบิ่งหัวน็อตบ่มีการแกะการไข สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ จะมาเบิ่งไฟท้ายบัดนี้ มาเบิ่งไฟท้าย เงาๆ งามๆ แบบนี้ล่ะค่ะ บ่มีคราบเหลือง บ่แตกหักนะคะ ตัว E ก็เป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งค่ะ Nissan Navara โลโก้โครเมียมแท้จากโรงงาน คำว่า Navara นะคะก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งแคทก็ขออนุญาตเปิดฝาท้ายแป๊บนึงนะคะ นี่เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะเมืองมุมกว้างกันเลยนะคะเจ้ามาเมืองสวยๆแบบนี้เนาะค่ะ ก็อยากให้ลูกค้าได้ไปเนาะลูกค้าเมืองแล้วลูกค้ามักลูกค้าก็โทรมาหาเซลล์เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 เนาะค่ะท้ายกระบะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไว้ขนของเมือบ้านเมือซองไว้ขนของไปขายของตลาดนัดคลองถมก็ว่ากันไปเนาะค่ะ นี่จ้าลูกค้าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจ้ามาเมืองเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมืองค่ะโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะรถทางเฮามีแต่รถสวยๆนะคะบ่มีรถจมน้ำเค็มหรือว่าชนหนักมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาเมืองค่ะ ไฟท้ายเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าบ่มีรอยแตกบ่มีรอยหักเด้อค่ะบ่มีคราบเหลือง สีเดิมแท้จากโรงงานสีดำเงาๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะว่าสิเป็นยางรถแม็กเท่ๆแบบนี้เลยนะคะจะมาเมืองแม็กลูกค้าออกไปแล้วลูกค้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยทรงเพิ่นหล่อทรงเพิ่นเท่อยู่แล้วนะคะ หัวน็อตของซุ้มล้อนะคะก็บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะซุ้มล้อเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ สีก็สีเดิมสีแบบเสมอกันนะคะเดี๋ยวจะพาลูกค้ามาเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ขออนุญาตเปิดที่เดียวเลยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่ค่ะ มาเมืองฝั่งผีเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้างามๆเลย Nissan Navara 2.5e นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ มาเมืองค่ะ นี่หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน ผนังประตูเมืองค่ะ แผงประตูนี่บ่มีรอยนะคะ คืองามแฮงน่ะอีหลีเอาเว้าอีหลีเลย นี่ค่ะ มีแนววางแก้วน้ำใส่แก้วน้ำแล้วก็อันนี้เปิดได้นะคะ นี่ค่ะ งามๆแบบดีไซน์แบบว่าสวยๆนี่หัวเกียร์มาเมืองฝั่งผีนะคะ งามอีหลีน่ะพ่อแม่พี่น้องเฮางามคักงามแน่เนาะเว้าอีหลีเลย สวยๆอ่ะให้เมืองมุมกว้างอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เจ้าตัวดำทั้งงามทั้งเท่เอาทั้งหล่อเอาใจไปเลยนะคะ คนกำลังมองหารถเนาะบ่ฮอด400,000รถคันนี้สวยๆแบบนี้เลย ได้รถปี19ไมล์ก็แค่30,000นึงนะคะ ลูกค้าฟ้าวมาเด้อนี่นะคะ ลูกค้ามาเมืองเลย ล้อหน้าสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ งามๆแบบนี้เนาะค่ะ แคทกะผู้ใดมักสีดำเนาะก็มาเลือกเอาเลยนะคะ เจ้า Navara 2.5E สวยๆเนาะ ต่อมานะคะ แคทกะสิพามาเบิ่งเจ้าสีขาวมุกตัวนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็น Nissan Navara 2.5 2.5 สปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 18 นะคะ หน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาเบิ่งกระจังหน้านะคะ ลูกค้าเนาะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะบ่มีหักบ่มีแตกบ่มีงอนะคะ โลโก้นิสสันก็ยังเป็นโครเมียมแท้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลอดไฟเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์สวยๆเลยนะคะ เงาๆงามๆบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เจ้าสีขาวตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแคทสิพามาเบิ่งยางกันก่อนเลยนะคะ นี่ยางสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ได้เป็นยางขอบ 18 นะคะ สวยงามอีหลีนะคะ เบิ่งแม็กเพิ่นก็เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลย เบิ่งค่ะซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า นี่ซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้า และเจ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นรถนะคะ ลูกค้าแน่นๆหนาๆสภาพสมบูรณ์นะคะ นี่สวยๆเลย สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เดิมแท้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สีเดิม สีเดิมจากโรงงาน อีกเจ้าตัวนี้นะคะก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่กระจกเนาะค่ะ กระจกเป็นโครเมียมแท้ใสๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยว สวยเท่ เอาอีหลีนะคะ ลูกค้าเนาะ แล้วก็เฮาก็มาเบิ่งนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ ลูกค้า เบ้าจับประตูเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ สีสวย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งด้านในเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ ด้านในได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเหลืองนะคะรอยเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะบ่ขาดเด้อค่ะลูกค้าเนาะบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ผู้ใดกำลังมองหารถมาเด้อจ้ามาเด้อ Nissan Navara ตอบโจทย์แน่นอน 100%นะคะ อันนี้ก็สวยๆใหม่ๆ เก็บของใส่ของนะคะ มาเบิ่งเบาะฝั่งผู้นั่งนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีขาดบ่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะค่ะลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถรับสายวางสายได้นะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมแท้จากโรงงานเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตสักครู่นะคะลูกค้าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ สตาร์ทตรงนี้นะคะ น้องก็สิดังเนาะ นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 34,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นเด้อค่ะ เมือง 34,000 นะคะ เรือนไมล์แท้แน่นอนนะคะ บ่มีเกาะไมล์นะคะลูกค้าเนาะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ คอนโซลข้างเทิงนะคะ ก็สามารถใส่ของได้นะคะ คอนโซลสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะลูกค้าเนาะ ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มๆ นะคะลูกค้า นี่ มีหน้าจอสวยๆ เลยนะคะ คือแบบว่าสวยแฮงอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์แมนนวล สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มๆ เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ถ้ามาเบิ่งเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้า แคปนี่ เบาะสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เบาะเดิมๆ เลยนะคะ เบาะเดิมๆ เลย เนี่ยค่ะ สวยๆ นะคะ ลูกค้าเนาะ สภาพงามๆ แบบนี้เลยนะคะ เจ้าสีขาวนะคะ เจ้าสีขาว Navara นะคะ เบิ่งค่ะหัวน็อตนะคะ บ่มีการแกะการไขใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตรงแคปงามๆ เลย ล้อนะคะ กะเท่ๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่โลโก้สปอร์ต สวยๆ นะคะ เป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ สติกเกอร์เดิมแท้อยู่ครบนะคะ แล้วก็เฮามาเบิ่งไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเนาะ ไฟท้ายก็สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ไฟสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเนาะ บ่แตกบ่หักนะคะ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ นี่ เฮากะมาเบิ่งด้านหลังเนาะค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ มีกล้องถอยหลังพร้อมเด้อค่ะ จะเปิดฝาท้ายแป๊บหนึ่งนะคะ พอเปิดฝาท้ายแล้วสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เจ้า Nissan Navara นะคะ สีขาว หัวน็อตนะคะ ก็บ่มีการแกะการไข การแกะการไขนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ รถสวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 18 นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ไมล์แค่หลักหมื่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งยางเนาะ ยางกะสวยๆ แม็กกะเท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ เจ้าสีขาวนี่ ซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ เบิ่งค่ะ ดีไซน์เพิ่นสวยๆ บันไดขึ้นรถนะคะ สภาพสวยๆ สมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าเนาะ สติกเกอร์เดิมแท้เลย มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งฝั่งพี้นะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ภายในรถเนาะ งามแฮง หัวน็อต มาเบิ่งหัวน็อตค่ะ หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขนะคะลูกค้าเนาะ หัวน็อตเดิมแท้จากโรงงาน ทุกอย่างนะคะ ตรงแผงตรงผนังนี่ แคปนี่สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า บ่มีคราบเหลือง บ่มีฮอยเด้อ ถ้าเบิ่งหัวน็อต หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ มาฟ้าวเอาไปเด้อนี่ เบิ่งสวยๆ แบบนี้เลย แคทมีรับจองออนไลน์พร้อมนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาจองออนไลน์กันได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ ลูกค้าเนาะ สักครู่นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ อยากได้รถราคาสวยๆ รถสภาพดีๆ เนาะ แคทก็แนะนำเลยนะคะ เป็นนาวาร่าสองตัวนี้นะคะ ราคาสีดำอยู่ที่ 399,000 นะคะ ตัวสีขาวนะคะ เจ้าสีขาวราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเนาะค่ะ ต่อไปนะคะ แคทกะสิพาลูกค้ามาเบิ่งห้องเครื่องเจ้าสีดำกันก่อนเลยนะคะ บัดนี้เฮามาเบิ่งห้องเครื่องเจ้าตัวสีดำเนาะค่ะ ก่อนสิเบิ่งนะคะ สิให้เบิ่งมุมกว้างๆ กันก่อนเลยนะคะ เจ้าสีดำกับเจ้าสีขาวเนาะ พอเปิดฝากระโปรงแล้วสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะ บัดนี้เฮามาเบิ่งห้องเครื่องเจ้าสีดำนะคะ งามๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ฝาครอบเครื่องนะคะ เดิมแท้นะคะ โลโก้นิสสัน ฝาครอบเครื่องดำๆ เงาๆ งามๆ แบบนี้เลย เฮามาเบิ่งห้องเครื่องเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ห้องเครื่องเดิมๆ นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆ เลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า นี่ การมาร์กทุกจุดนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ห้องเครื่องนะ บ่มีรถชนหนักแน่นอน 100% นะคะ รับประกันวารันตีการันตีเลยนะคะ ว่ารถเฮาเป็นรถคุณภาพเกรดAแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งเลย หรือว่าลูกค้าบ่เชื่อใจนะคะ กะพาช่างพาหยังมาตรวจสอบได้นะคะ แต่ว่าเฮาการันตีได้เลยนะคะ ว่ารถเฮาสวยแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องเดิมเด้อค่ะ ลูกค้าเนาะ เฮามาเบิ่งหัวน็อตนะคะ หัวน็อตทุกหัวนะคะ บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า คานกะบ่คดบ่งอนะคะ คานซ้ายคานขวาบ่คดบ่งอแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งเลยค่ะ ทุกอย่างเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย หัวน็อตทุกจุดบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาเบิ่งเลยนะคะ ตรงหัวน็อตยึดตรงฝากระโปรงนะคะ บ่ขยับเขยื้อน บ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ ฝากระโปรงสวยๆแบบนี้เลย มีสติกเกอร์ มอก. นะคะ เบิ่งนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน 100% นะคะ เซลล์แคทการันตีวารันตีเลยนะคะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ บ่ขาดนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้ามักสีดำเนาะ อยากได้รถกระบะสีดำ แคทกะเชียร์เลย เจ้า Nissan Navara 2.5e สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้รถปี 19 ราคาอยู่ที่เท่าใดก็ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆงามๆแบบนี้มาเอาไปเด้อ เบิ่งแล้วมักแล้วนะคะ โทรมาหาแคทนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ บ่โทรมาบ่ได้รถเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ต่อมานะคะ เฮามาเบิ่งเครื่องสีขาวกันก่อนเลยนะคะ สวยๆงามๆงามๆแบบนี้เลย มาเบิ่งนะคะ ห้องเครื่องเดิมเดิมๆแห้งๆเลย ฝาครอบเครื่องนะคะ โลโก้นิสสันเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ มาเบิ่งค่ะ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆนะคะ ลูกค้า บ่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ อยากเบิ่งรถจริงๆนะคะ เบิ่งรถโตเป็นๆ คันเป็นๆเลยเนาะ มาหาแคทที่สนุกคาร์ร่มเกล้าเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ ห้องเครื่องทุกอย่าง จุดมาร์ก การมาร์กทุกอย่างนะคะ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอน 100% นะคะ ห้องเครื่องบ่มีคราบน้ำมันเด้อค่ะ ลูกค้า ส่องเข้าไปเบิ่งเลย บ่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาเบิ่งหัวน็อตค่ะบัดนี้ หัวน็อตเจ้าสีขาวนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อน คันซ้ายคันขวา คันหน้าคันหลัง บ่คดบ่หักบ่งอนะคะ ทุกจุดนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน รถเฮาบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย คุณภาพเกรดA การันตีวารันตีเลยนะคะ ว่ารถเดิมแท้แน่นอน 100% นะคะ เบิ่งค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ลูกค้า นี่หัวน็อตยึดฝากระโปรงบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อน ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างเดิมๆเลย สติกเกอร์ มอก. ทุกอย่างนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้สวยๆงามๆเงาๆแบบนี้เลย แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถสีขาว แคทก็แนะนำเป็น Nissan Navara 2.5 E Sport สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 18 งามๆแบบนี้เลยนะคะ ทรงสวยๆเท่ๆไปเลยนะคะ เฮาก็มาเบิ่งมุมกว้างๆเนาะบัดนี้เนาะ ผู้ใดกำลังมองหารถนะคะ แคทมีไฟแนนซ์แล่นเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองนะคะ บ่ว่าลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่ อยู่เหนือ อยู่อีสาน อยู่ใต้เนาะค่ะ หรือเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พัทลุง ระยา แคทมีไฟแนนซ์แล่นเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้ามักแล้ว ลูกค้าอยากได้รถนะคะ แคทมีรถสไลด์แล่นไปส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองคือกันนะคะ อันนี้บ่ต้องห่วง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดาวน์ที่ 0% ไปเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้รถงามๆไปใช้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้แคทผิดพลาดประการใดเนาะ เซลล์แคทเว้าผิดหรือจั่งใดเนาะค่ะ ก็ต้องขออภัย ณ ตรงนี้เลยนะคะ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เซลล์แคทแหน่เด้อ ถ้าลูกค้าเบิ่งแล้วลูกค้ามักเนาะ อยากได้รถสีดำสีขาว ลูกค้าโทรมาหาแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ เบิ่งซื่อๆบ่ได้รถไปครอบครองนะคะ ลูกค้า มื้อนี้นะคะ เซลล์แคทกะสิพาลูกค้าเบิ่งรถงามๆแล้ว มื้อนี้กะสิพารถงามๆนี่ไปส่งลูกค้าเลย ลูกค้าโทรมาหาแคทเลยนะคะ มื้อนี้จั่งใดนะคะ เซลล์แคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ